สร้างความสัมพันธ์กับฝรั่งในออนไลน์ ข้อควรระวัง ใหญ่ๆเลยเนาะยายจ๋าขอยกมา3ข้อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มานั่งคุยอยู่หลังครัว อาจจะมีเสียงดังบ้างก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าวันนี้ทำไมถึงหยิบยก การจีบหนุ่มทางออนไลน์นะคะ เพราะมีคำถามมา แล้วก็มีคำถามว่ายายจ๋าเธอเป็นเมียฝรั่งหาแฟนให้หน่อยได้ไหม กลัวนะคะ เพราะคุยทางออนไลน์แล้วมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนติดต่อให้จะดีกว่า ตรงนี้ยายจ๋าขอบอกพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ <coughs> ยายจ๋าไม่มีความสามารถเนาะ ไม่มีความสามารถนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นความรักหรือการเสี่ยงโชค ยายจ๋าอยากให้ทดลอง <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ ให้ทดลองนะคะ การหาออนไลน์เนาะ การคุยหรือพบปะนัดเจอนะคะ ยายจ๋ายกมา3ข้อว่าสิ่งควรระวัง การคุยกับฝรั่งที่โปรไฟล์ดี นะคะ ให้เราได้ทุกอย่างแม้กระทั่งยังไม่เห็นหน้า อันเนี้ยข้อหนึ่งเลยอย่าโลภนะคะ อย่าโลภไม่มีอะไรได้มาฟรี อย่าฝันสูง นะคะ เพราะในโลกออนไลน์เพียงแค่เจอหน้าเราหรือพูดคุยในออนไลน์แป๊บๆเนี่ย จะให้นั่นให้นี่กับเราเนี่ย อย่าท่านะ ถ้าเกิดมีผู้ฝรั่งทางออนไลน์เข้ามาแบบเนี้ย ควรคิดและคำนวณมีจริงเหรอนะคะ เพราะการที่เรา ระวังตัว มันจะเป็นสิ่งดีแก่ตัวเรานะคะ ฝรั่ง ถ้าเขารักเราจริง เขาต้องดิ้นรนแล้วหาทางไปหาเราจนได้ หนึ่งสิ่งสำคัญการที่เขาให้เลือกกลับมาหาเขาก่อน หรือเรา ต้องมาหาเขาก่อนเนี่ย อย่าเลือกนะคะ ยังไงก็ดึงตัวเขาเพื่อไปเห็นหน้าที่บ้านเราก่อนเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญ คนเราถ้าเขารักเราเห็นหน้ากัน เราก็ต้องรู้สัมผัสตั้งแต่แรก นิสัยเป็นยังไง สายตาเป็นยังไง อย่างน้อยเราก็ได้สัมผัสแล้วตั้งแต่แรก นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งข้อเนาะ ข้อที่2 อย่าเชื่อคนง่าย อย่าคิดว่าได้ง่ายๆอย่างฝันนะคะ การที่เราเชื่อเขาเขียนอะไรก็เชื่อไปหมด เขาให้ทำอะไรก็ทำไปหมดเนี่ย ความหมายว่าเราหลงเขานะคะ ทำยังไงให้หญิงไทยอ่ะ ทำยังไงให้เขาหลงเรา นี่คือหัวใจสำคัญให้เขาเป็นคนยื่นให้กับเรา นะคะ เนาะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ยายจ๋าพูดคุย แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆตัวอย่าง และมีญาติด้วยซ้ำ แล้วก็มีเพื่อนที่หลายๆคนที่โดนสแกมเมอร์นะคะ หลอกลวงหลง เตือนยังไงก็ไม่ฟัง ว่าเราอิจฉา นะคะ เพราะมันมากมายจนเกินไป คนเราอะไม่ได้เห็นหน้าเราจะรักเราอะไรได้ขนาดนั้น จะมาบอกว่าเธอคือเมียฉัน เธอคือแม่ของลูกของฉัน เธอเป็นคนที่ฉันเลือก ขอบคุณพระเจ้าส่งมาให้ฉัน มันเวอร์นะคะ มันเวอร์จนเกินไปและเกินจริง ถ้าฉันเห็นหน้าเธอนะเธอต้องการอะไรเธอได้ทุกอย่าง ฉันให้เธอได้ทุกอย่างขอให้เราได้เจอกันคำเหล่านี้เราฟังได้นะคะให้ออกหูซ้ายเข้าทะลุหูขวาถ้ายังไม่ได้เจอกับเขา เนาะ ถ้าเขาไปหาเราแล้วอุ้ยปิ๊งเลยสวีทวิทวิวบริการดีทุกอย่างยื่นเงินก้อนให้เราปั๊บโอเคนะคะไม่ใช่เห็นแก่ตัวไม่ใช่เห็นแก่ได้แต่ต้องป้องกันตัว อย่าคิดแต่ว่า ให้มาอยู่เมืองนอกเถอะฉันเอาเต็มที่ยากนะคะยากอย่าหลงคารมอย่าเชื่อคนง่ายข้อที่2เนาะข้อที่3การป้องกันตัวเองนะคะการป้องกันตัวเองคุยหนุ่มในออนไลน์เนี่ย สมัยนี้ทันสมัย YouTube นะคะเพื่อนพี่แต่ละช่องก็มาเล่าสู่กันฟังว่าข้อควรระวังเป็นยังไงโปรไฟล์เลิศหรูบริษัทสวยหรูมีเงินมากมายสุดท้าย ไปหาไม่ได้จะต้องให้ฝ่ายหญิงโทรมาลางานขอโทษค่ะคนทำงานเมืองนอกทุกคนต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองและทุกๆคนมีวันหยุดของตัวเองต่อปีนะคะและก็ในอาทิตย์ด้วยเนาะอันนี้คือสิ่งสำคัญอย่าเชื่อง่ายๆเอาอีเมลไปให้นะให้เมียโทรลาส่งลาส่งที่อยู่มา ประมาณนั้นอย่าเชื่อนะคะของเหล่านี้คนเราอย่าให้กลายเป็นเราหลงเขาแค่คำพูดลมๆคุยได้ยายจ๋าเชื่อเลยว่าทุกคนคุยหนุ่มออนไลน์เนี่ยไม่คุยหรอกคนเดียวอะ ใช่ไหม เราต้องสังเกตเลยและหนึ่งสิ่งสำคัญไม่ยอมให้เห็นหน้า โทษนั่นโทษนี่อ้างนั่นอ้างนี่เห็นหน้าก็แวบๆ1นาที2นาทีนี่ควรระมัดระวังตอนนี้ระบบดิจิตอลเนาะออนไลน์เขาเก่ง นะคะเขาบอกว่าขอเห็นหน้ารอแป๊บนึงอาจจะไปเปิดคอมก็ได้เป็นวิดีโอแต่พยายามดูปากนะคะว่ามันจะตรงกันไหม เสียงกับปากนะคะอันนี้คือข้อสังเกตจากพี่ๆหลายๆคนที่แนะนำและเจอจริง และพอคุยไปสักพักฉันส่งของนี่ไปให้นั่นนะโอ้ยดีใจใหญ่เลย นะอย่าหวังได้ของฟรีนะคะสุดท้ายเนาะอย่าหวังได้ของฟรีถ้ายังไม่ได้เห็นหน้าฝรั่ง นะคะเนาะ3ข้อนี้ควรคิดเลย คุยกันหลงไหลเลยส่งของไปให้ทางไปรษณีย์พอเสร็จไปถึงตม.เมืองไทย เมืองไทยกลายเป็นติดต่อหาเราเพราะเขาทำงานเป็นทีม ดีไม่ดีเราไม่รู้ด้วยซ้ำคำว่าสแกมเมอร์อาจจะเป็นคนไทยด้วยซ้ำนะคะขอโทษขออภัยเนาะอันนี้คือคำเปรียบเทียบเพราะทำไมถึงมีคนไทยโทรมาคุยกับเราเป็นภาษาไทยรู้เรื่องถูกไหม มันเป็นกลุ่ม working ของเขาคือการหาเงินของเขาเพราะมีคนยื่นให้ไงเล็กน้อยสะสมหลายทางเขาถึงได้ เขาเรียกอะไรหาเงินหาทองเป็นระบบอีกอย่างหนึ่งแต่สิ่งเหล่านี้เราป้องกันได้ด้วยตัวเราคือข้อสังเกตนะคะข้อสังเกตการพูดคุย การที่มาหวานหรูดูดีตั้งแต่แรกโหยังไม่ทันเจอหน้าเลยให้ได้ทุกอย่างเนี่ยวาดฝันซะเป็นวิมานทองเลยโหหนูตกถังข้าวสารนะคะในฝันนะในฝัน อย่าเพิ่งคิดว่านั่นคือความจริง เนาะยายจ๋าเชื่อนะคะชีวิตฝรั่งจริงๆเนี่ยถ้าเขาชอบมีเนี่ยมีไงคนที่มีสามีทางออนไลน์ชอบแล้วเขาก็ดิ้นรนที่จะไปหาเรา นะคะไปอยู่ไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ยติดลมรักทางออนไลน์มีแต่พอหนึ่งการที่วัดใจก็คือพยายามปล่อยให้เขาไปหาเราให้ได้เพราะเริ่มต้นจากสัมผัสแรกเราจะรู้เลยว่าเราจะเชื่อใจผู้ชายคนนี้ได้ไหมหรือไม่ได้หรืออย่างน้อยเราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการและสิ่งสำคัญการพูดในออนไลน์ใช่ว่าไปเจอกันแล้วจะปิ๊งหรือจะได้เป็นสามีหรือว่าจะได้แต่งงานกันทุกคู่นะคะ เราต้องเขาเรียกว่า รักเผื่อเลือกเนาะการพูดออนไลน์ไม่ได้เสียหายในร่างกาย ใช่ไหมแต่ให้สังเกตว่าใครจริงใจใครกล้าที่จะมาหาเราก่อนใครกล้าที่จะถึงเราก่อนอย่ารีบใจร้อนนะคะเอาแต่ได้หรืออยากได้ของเขายอมเสียเงินน้อยที่เขาอ้างว่าเนี่ยของมาถึงแล้วนะเธอต้องจ่ายตรงนี้ก่อนนะอันเนี้ยพูดแล้วพูดอีกนะคะคนที่จะรู้จักระดับครูเลย นะระดับอาจารย์เลยนะคะ เสียถึง3ครั้ง ส่งรอบแรกยังไม่ได้ติดปัญหารอบ2ยังไม่ได้ยายจ๋าเตือนนะยายจ๋าเตือน เขาบอกเธออิจฉาฉันคิดกลัวฉันได้ดีกว่า โอเคกรรมใครเวรมันถูกไหมครั้งที่3ก็ยังไม่โผล่พี่น้องจ๋าตัวตนมีไหมใครเอ่ยนะคะ นี่แหละคือหัวใจนะคะยายจ๋าอยากบอกพี่น้องทุกท่านเปิดหูเปิดตา YouTube มีให้เรียนรู้นะคะระบบผู้ชายที่เข้ามาใน Facebook เป็นฝรั่งยายจ๋าไม่รับแม้แต่คนเดียวอยู่ที่นี่มาทำ Facebook เล่น Facebook มาเนี่ยก็ตั้งแต่ 2012 ตั้งแต่มีลูกชายเนาะเมื่อก่อนก็ไม่เป็นเหมือนกันนะคะที่เปิด Facebook เพราะว่า มีลูกชายแล้วก็อยากให้พี่น้องทางเมืองไทย ได้เจอได้เห็นภาพของเขานะคะตอนนั้นลูกสาวเปิดให้แต่ Facebook เก่าโดนแฮ็กไปแล้วนะคะหายไปแล้วเนาะ Facebook ใหม่นี่สตาร์ทมานี่ยังไม่ถึง2ปีนะคะ เสียดายวิดีโอเก่าๆมากแล้วจะมีฝรั่งเข้ามาตลอด Honey you are beautiful อุ้ยไอหลงรักเธออะไรทุกอย่างที่มันพร่ำเข้ามานะคะแล้วเสร็จแล้วยิงมาทาง Messenger ยิงมาทาง Messenger โชว์ นะ ไอ้พวกเนี้ยยายจ๋าบิ๊กหมดอะบางคนเรายังไม่ทันรับด้วยกันด้วยซ้ำนะคะมันจะโยนมาทาง Messenger เพื่อโชว์และหนึ่งสิ่งอีกคำหนึ่งนะคะเสริมเนาะ ผู้ชายฝรั่ง เหมือนที่ญาติยายจ๋าคุยเนี่ยไม่พูดเรื่องอะไรเลยไม่ถามสารทุกข์สุขดิบไม่อยากเห็นหน้าเห็นตาไอ้โทรศัพท์ก็ไม่เปิดหน้า พูดแต่เรื่องบนเตียง แล้วคุณจะเลือกคนพวกนี้มาเป็นสามีเหรอ คนไทยเราต้องการคนดูแลต้องการมีเงินต้องการให้คนช่วยเหลือหรือว่าเอาเรามาเพื่อที่จะทำงานจะได้ดูแลครอบครัวเริ่มต้นเขาก็ต้องให้เราก่อนแหละ ใช่ไหม แต่ นะคะอย่าโลภหลับหูหลับตาเชื่อ ทั้งที่ยังไม่ได้เจอกันนะคะอันนั้นนะมันเป็นเรื่องในฝัน นะที่ทำให้หญิงไทยเราพลาดแต่มันก็ยังมีจนถึงปัจจุบันนะการที่ไปบอกนะคะอย่าง FC ยายจ๋าเนาะขออนุญาตหยิบยกมานะคะ เป็นวิทยาทานให้เพื่อนพี่เนาะอันเนี้ยยายจ๋าก็เพิ่งได้คุยกับน้องเหมือนกันไง การคุยทางออนไลน์แล้วมันผิดแปลกอันเนี้ยถูกต้องเลยยายจ๋าบอกว่าฟันธง 100% ควรระวัง ให้คิดดูให้ดีไม่มีใครยื่นเงินให้ฟรีหรอก ถ้าเขายังไม่เห็นหน้าเรานะพี่เขาก็ได้คุยเหมือนกันเขาแจ้งเขาพูดเหมือนว่าอยู่ทางเบลเยียมบ่อน้ำมันอย่างเงี้ย เบลเยียมแต่ละประเทศจริงๆแล้วในระบบนะคะ Google หรือว่าใน เขาเรียกอะไรอ่ะ Google ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรารู้เลยว่าบ่อน้ำมันมีอยู่ประเทศไหน ยันออกมาเลยนะคะเนาะโอเคเรือขนส่งน้ำมันเบลเยียมมีนะคะแต่บ่อน้ำมันเบลเยียมไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยเป็นจุดหนึ่งเห็นได้ชัดเลย 2ส่งเมลไปให้เราเพื่อที่จะให้เราส่งเมลขอลางาน นะคะ งานคืองานของเราไม่มีใคร มีสิทธิ์เข้ามายุ่งได้แม้กระทั่งผัวเมีย อันนี้คือกฎนะคะของแต่ละประเทศยายจ๋าคิดว่าน่าจะเหมือนกัน อีตาสีตาสาที่ไหนจะมาส่งเมลเข้าไปลางาน ถามจริงเมียทางออนไลน์นี่เขาเรียกว่าเมียเหรอ เขาเรียกว่าเป็นเมียเหรอเมียปลอมๆเขาล่ะถามจริงแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญนะ เราคุยผู้ชายออนไลน์ นะเราคุยคนเดียวเหรอแล้วคิดว่าฝรั่งอ่ะมันคุยคนเดียวเหรอ คำนี้ด้วยนะคะแม้กระทั่งฝรั่งธรรมดาที่หาเมียก็จริงเขาเห็นโปรไฟล์อันนี้ติ๊ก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 ไว้ละทีนี้เขาก็คุยละทีเนี้ยคนไหนที่ รู้สึกประทับใจคนไหนที่มีแรงกระตุ้นหรือคนไหนที่รู้สึกว่าเนาะคุยแล้วมันเข้าใจง่าย เขาก็จะเจาะจงละเริ่มเลือกละทีเนี้ยเริ่มเลือกละ นะคนไหนไม่มองถามหาเรื่องเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้คือคนที่ต้องการหาคู่จริงๆเสร็จแล้วเขาก็วางแผนละที่จะไปหาเรานะคะยายจ๋ามีเพื่อนเบลเยียมหลายคนที่จีบสาวทางเมืองไทยทางออนไลน์สาวๆน้องๆด้วยซ้ำนะคะเขาก็มาคุยกับสามีเนี่ยฉันเจอเขาที่นี่นะเมื่อก่อนเขาถามยายจ๋าว่าเธอมีพี่น้องไหมนั่นนี่ยายจ๋าบอกเลือกเอาเถอะ เพราะว่าชีวิตคู่อ่ะมันอยู่ที่เธอนะมันจะ make sense กันขนาดไหนเธอเจอกันจะชอบกันขนาดไหนฉันไม่อยาก เป็นตัวกลางสิ่งเหล่านี้นะคะเมื่อก่อนเนาะเขาก็จีบออนไลน์เขาก็มาเลือกเลยนะเขาก็บอกดูดิยายจ๋าคนนี้คนนั้นคนนั้นคนนี้อยู่จังหวัดนี้ แล้วมีเพื่อนสามีคนนึงก็ได้ เมียอยู่ที่อุดรนะคะตอนนี้แกปลดเกษียณด้วยเป็นเพื่อนรุ่นพี่เนาะแกก็เที่ยวไป อยู่ทีหลายเดือนแกไปซื้อบ้านชื่อช่องนั่นก็ได้ทางออนไลน์เช่นกัน มันเป็นบุญวาสนานะคะถ้าเขารักเรายังไงเขาก็ดิ้นรนไปหาเรา เขาไปแล้วทำยังไงที่จะทำให้เขาประทับใจเราอันนี้คือหัวใจสำคัญ แต่บอกเลยว่าเคมีอ่ะมันต้องตรงกันถ้าเราไปเจอกันครั้งแรกเราจะรู้เลยผู้ชายนี่ไม่ใช่อย่าให้เป็นฝรั่งอย่าให้เป็นแค่ฝ่ายผู้ชายเลือกนะ ให้เรารู้สึก essence ของเราด้วยความรู้สึกของเราด้วยว่าเราจะอยู่กับเขาได้ไหม หลายคนเลือกเงิน ผลสุดท้ายเงินก็ไม่มีความสุขนะคะพี่น้องจ๋า นั่นคือสิ่งสำคัญ เราเป็นผู้เลือก เราผู้เรียนรู้แต่หลายๆคนก็ยอมทนเพราะสิ่งที่ได้เมื่อก่อนเราไม่มีโอเคอันนั้นก็คือแล้วแต่การตัดสินใจนะคะหลายเรื่องราวพูดไปบางทีหลายๆคนก็ไม่เก็ตเนาะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยถามซ้ำๆย้ำๆคำเดิมเหมือนพี่เขาก็ถามยายจ๋าหลายรอบยายจ๋าก็ตอบคอมเมนต์ไปว่าพี่อันเนี้ยไม่น่าเชื่อแล้วนะ การที่จะให้ผู้หญิงไทยเรามาส่งเมลลางานนะคะอันเนี้ยมันไม่ใช่แล้วยายจ๋าทำงานตรงนี้เป็นพนักงานนะคะมีวันหยุดถ้าเราไม่หยุดเราต้องเสียภาษีตีคืนทั้งหมดของเงิน holiday นะคะอันเนี้ยยุโรปยายจ๋าว่าเหมือนกันหมด เพราะว่าการทำงาน overtime ก็คือจ่ายภาษีสูงมากของที่นี่และน่าจะเป็นเหมือนทุกๆคนถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของบริษัท นะคะเหมือนร้านอาหารเนี่ยพนักงานไม่ทำเราต้องทำ ถูกไหมนี่คือหัวใจสำคัญนะคะเอาง่ายๆเนาะรักตัวเองให้มากมีเท่าไหร่ของตัวเองนะกอดไว้อย่าคิดเอาเงินหมื่นไปแลกเงินล้านเพราะมันไม่มีจริง ให้เขาหอบเงินล้านไปโยนให้เราถึงบ้าน อันนั้นคือถึงบอกว่าฝันเป็นจริงนะคะอย่าฝันลมๆแล้งๆอย่าเชื่อคนง่ายนะคะ อย่าโลภจนเกินไปนะคะและจงเชื่อมั่นในตัวเองถ้าบุญวาสนาเราจะได้ฝรั่งยังไงเราก็ได้ เนาะแล้วระบบออนไลน์ก็มีหลายเว็บไซต์แล้วหลาย เขาเรียกว่า YouTube เดี๋ยวนี้มีคำแนะนำที่ดีๆมากช่วยเหลือคนไทยของเรานะคะสังเกตแล้วจงเชื่อนิดๆไม่เชื่อก็เอาไปคิดหน่อยๆว่าเฮ้ยมันเข้าอีหลอบที่เขาพูดมาเลยนะเนี่ย ถอยค่ะฝรั่งมีเป็นล้าน คุยมันไป นะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่หรือไม่ใช่เนื้อคู่เรายังไงเราก็ไม่ได้มา พูดตรงๆนะคะเนาะจงเชื่อมั่นถือมั่นนะคะจงรักตัวเองให้มากเนาะสะสมวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะถ้ามันอยู่ในมือเราให้อุ่นใจเข้าไว้อย่าคิดเอาสิ่งที่มีอยู่ในมือไปแลกนะคะไปแลกนะคะถ้ายังไม่ได้เห็นหน้าเนาะถึงแม้จะเห็นหน้าเขาเป็นผู้ไปให้เราพี่น้องจ๋า ถ้าเขาไม่กล้าให้เราอย่าคิดเสี่ยงชีวิตมาอยู่เมืองนอก เราจะอยู่ได้ไหม ภาษาเราก็ไม่เก่งนะคะมันทรมานเด้สมัยก่อนน่ะไปตายดาบหน้าสมัยนี้คำนี้อย่าพูดนะ เพราะเรามีโอกาสเลือกมากกว่า เรามีแนวทางมากกว่าเรามีคำแนะนำเพื่อนพี่มีประสบการณ์มาแบ่งแชร์ใน YouTube เนี่ยโลกกว้างเนี่ยเขาเปิดแล้วนะคะตื่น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 กันสักทีกับฝันลมๆแรงๆเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะจากสายเนาะแล้วก็ขอโทษขออภัยที่เอามาส่งต่อนะคะแล้วก็ อยากบอกทุกๆคนว่า รักตัวเองให้มากเนาะชีวิตเราถ้าเป็นเนื้อคู่ฝรั่งยังไงก็ได้เจอฝรั่ง แต่ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่ยังไงเราก็ต้องอยู่เมืองไทยนะคะเพราะฉะนั้นใจเย็น เนาะดูแลตัวเองวางแผนนะดูประสบการณ์คนอื่นนะคะแล้วก็แนวทางที่ถ้าเจอแบบที่เพื่อนๆพี่ๆคุยในวิดีโอไม่ใช่แค่ของยายจ๋านะคะหลายๆช่องมากที่พูดเกี่ยวกับสแกมเมอร์เนาะหลายๆช่องมากคอยเตือนนะคะคอยเตือนนะ หลายๆช่องก็โดนด่านะคะ ยายจ๋าก็ขอยอมรับถ้าเกิดว่าพี่เพื่อนไม่เชื่อหรือยายจ๋าพูดไม่ชอบตรงไหนจะว่ายังไงยายจ๋าก็ยอมรับทุกสถานการณ์นะคะขอเพียงแค่ว่า อยากให้พี่น้องเราปลอดภัยเนาะถึงแม้จะเจ็บก็เจ็บให้น้อยนะคะถึงแม้จะพลาดก็อยากให้พลาดน้อยที่สุดถ้าทำได้ในตัวของคุณนะคะขอให้มีสติรอบคอบนะคะวางแผนและคิดไตร่ตรองให้ดีกับการก้าวเนาะการคุยนะคะกับการได้พูดกับฝรั่งค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ถ้ายายจ๋าพูดคำไหนไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์เนาะ เติมเต็มข้อมูลนะคะว่าเจอยังไงนะคะแบบไหนไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องที่เข้ามาได้อ่านชมกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะอีแจ๋วทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ